สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้นะครับ ก็ พาท่านผู้ชมมายังสวนคนเกษตรจชต มาชมวิธีการได้มาซึ่งต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ เพียง ต้นละห้าบาท ถึงสามสิบบาทต่อต้นนะครับ ไม่ว่าท่านอยากได้พันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านทำตามคลิปนี้นะครับท่านก็จะได้ ต้นทุนนะครับ เพียงต้นละห้าบาท หรือว่าไม่เกินสามสิบบาทนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือ หนึ่งนะครับเราจะต้องมีต้น ทุเรียนพื้นเมืองนะครับแบบนี้นะครับ มีต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับนี่แบบนี้ นะครับซึ่งซึ่งท่านจะต้อง เพาะมาเองนะครับเพาะมาเองถ้าเรา หาเมล็ดทุเรียน พื้นเมืองนะครับ มาทานเสร็จแล้วก็นำเมล็ดนะครับ นำเมล็ดมาเพาะใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับถ้าเราเพาะเองไม่เกินห้าบาทนะครับ เอาเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับมาเพาะใส่ในถุง นะครับเพาะใส่ในถุงชำ เสร็จแล้วก็ อนุบาลไว้นะครับพอต้นได้ขนาดนะครับประมาณนี้ครับนี่ นี่นะครับ เราก็ เอามาทาบนะครับซึ่ง ทำไมผมแนะนำวิธีการทาบนะครับเพราะว่า ไว้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ที่เสียบยอดนะครับไม่เป็นบางท่านนี้ เลี้ยง ตอนที่มันเล็กๆเราก็ทำการเสียบยอดนะครับแต่เสียบเท่าไหร่มันก็ไม่ติดใช่ไหมครับ คือมันต้องเป็นงานฝีมือเป็นงานประสบการณ์ในการเสียบยอดนะครับ เพราะนั้นท่านที่เสียบยอดไม่เป็นนะครับ รอบนี้นะครับมาแนะนำพิเศษเลยสำหรับท่านที่ เสียบยอดไม่เป็นนะครับนี่คือต้นทุเรียนพื้นเมืองหมดเลยนะครับนี่ ที่ผมนำมานะครับเราก็แค่เลี้ยง ต้นทุเรียนพื้นเมืองนี่นะครับทุเรียนบ้าน นะครับที่ท่านซื้อผลมาทานแล้วก็เพาะไว้เล่นๆนะครับ เพาะไว้เล่นๆก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับท่านได้นะครับ วิธีที่ผมแนะนำก็คือการทาบนะครับซึ่ง เป็นวิธีที่เราไม่ต้องมีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิป แต่ว่าไม่ได้สาธิต เนื่องจากว่า ไม่ได้พาขากล้องมานะครับ นี่นะครับนี่ต้นพื้นเมืองนะครับ ก็เราไป ตรงต้น ทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เราอยากได้พันธุ์อะไรเราก็ ไป นำต้นทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยครับนะ ไปยังต้นทุเรียนพันธุ์ดี ถ้าหากว่ามัน ต้นทุเรียนพันธุ์ดีเขาสูงนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำต้นต้นทุเรียนพื้นเมืองที่สูงอย่างนี้ครับ ไปผูกไว้กับต้นนะครับ แล้วก็ไปทาบกับกิ่งแขนงในในทรงพุ่มเขาได้ แต่อันนี้นะครับผมมาทาบกับต้นทุเรียน ที่ไม่สูงนะครับ เป็นทุเรียน ยาวลิ้นจี่นี่นะครับ ก็ไม่สูงนะครับ นี่มาถ่ายทำช่วงช่วงเย็นนะครับ ไม่มีแสงก็ ทุเรียนใบเหมือนกับจะนอน <laughs> นะครับ นี่เป็นยาวลิ้นจี่นะครับ นี่เป็น ยาวลิ้นจี่นี่ผมเสริมรากนะครับ เสริมรากก็นำ อันนี้ต้นหลักของเขานะครับ แล้วก็นำ ต้นทุเรียนพื้นเมืองที่ปลูกไว้ด้านข้างนี้ครับ มาเสริมราก นะครับ นี่เสริมราก แต่วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือการได้มาซึ่งทุเรียนราคาถูกนะครับ อ่าอันนี้ถ้าท่านดูนะครับ ผมได้ ทำการ ทาบไว้เมื่อวานนะครับ ทาบไว้เมื่อวาน สองต้นด้วยกันนี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็มาหากิ่งแขนงนะครับ นี่คือกิ่งแขนงนะครับ นี่กิ่งแขนงพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ได้มาซึ่งต้นได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้นี่หนึ่งสองนี่ผมผมทาบแล้วนะครับ นี่สาม เดี๋ยวอันนี้ก็สี่นี่ห้านะครับ ได้ถึงห้านะครับ กิ่งนี้กิ่งเดียว แล้วก็ต่อไปอันนี้จะหกนะครับ อ่านี่อีกนะครับจะหก อาจจะเลี้ยงไว้สักกิ่งหนึ่งครับ แต่ผมพามาเจ็ดนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับว่าได้เจ็ดกิ่งหรือไม่นะครับ ก็เป็นวิธีการทาบนะครับ ที่ให้ดู สภาพที่เสร็จแล้วก่อนนะครับนี่ ท่านดูนี่นะครับ มองจากด้านข้างนะครับ มันก็บางบางหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับ คือเราทาบเอากิ่งแขนงกับ ต้นพื้นเมืองนะครับ มาประกบกัน ไอ้ตรงประกบตรงนี้นะครับ เราก็แค่เอามา อ่าเอามีดนะครับ มาปาดทั้งสองทั้งสองกิ่งนะครับ แล้วมาประกบกันแล้วก็ใช้ ผ้าเทปพันตายางนะครับ มา มาพันนะครับ สองเดือนครับท่านผู้ชมครับ เดือนที่หนึ่งก็ติดแล้วนะครับ พอเดือนที่หนึ่ง เราก็มากว้านตรงนี้นะครับ กว้านตรงกิ่ง ทุเรียนพันธุ์ดีลอกเปลือกออก นี่ก็เหมือนกันครับ ลอกเปลือกออก อพอครบ เดือนที่สองเราก็มาตัดเลยนะครับ ตัด ตรงนี้ออกไป ตัดตรงนี้ออกไป เราก็จะได้ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ ซึ่ง เราลงทุนเพียง ไม่เกินสามสิบบาทอย่างที่ผมว่านะครับ ถ้าเราเพาะเองนี่ ถ้านับดินนับถุง ผมว่าไม่เกินห้าบาทนะครับ เราเพาะไว้ เพาะไว้ก็ไม่กี่เดือนนะครับ สามสี่เดือน เสร็จแล้วเราก็มาทาบนะครับอ่า พอมาทาบเราก็หลังจากทาบอีกสองเดือน เราก็มาตัดนะครับ ก็ได้ ต้นทุเรียนพันธุ์ดี นะครับ ไปใช้งานได้เลย ก็เอาไปโดยที่เราอยากได้พันธุ์อะไรนะครับ เราก็เอาต้นทุเรียนพื้นเมืองนี้ครับ ไปทาบกับพันธุ์นั้นนะครับ เราก็จะได้ ต้นพันธุ์ทุเรียนมานะครับ โดยเฉพาะ สายพันธุ์แพงๆนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องซื้อบางสายพันธุ์นี่ต้นหลักพันเลยนะครับ ถ้าท่านท่านทำโดยการทาบนะครับ ติดแน่นอน ถ้าเสียบยอดนี่บางคนนี่เสียบไม่ติดนะครับ นี่ท่านดูแบบนี้นะครับ บางคนนี่เสียบไม่ติดนะครับ เสียบไม่ติด ก็เอามาทาบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ สักหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ทำไว้เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อ ทำให้ท่านได้ชมกันนะครับ ว่าง่ายที่สุดนะครับ ง่าย เอาละครับ เริ่มเลยนะครับ นี่คือกิ่งแขนงหรือว่ากิ่งข้างนะครับ ที่ผมจะเอามา ทาบนะครับ นี่นะครับ ซึ่งแตกจาก กิ่งข้างกิ่งนี้นะครับ แล้วก็เขาเป็นกิ่งแขนง แล้วก็ เอาใบออกก่อนนะครับ ใช้ใบมีดนะครับนี่ ใบมีดโกนอย่างนี้นะครับ หักสองท่อนนะครับ หักครึ่งหนึ่ง อ่านะครับ อันนี้ใบเราก็ไว้หน่อยนะครับ แล้วเราทำแผลนะครับ ก็คือปาดด้วย นี่ครับมีดโกนนี่นะครับ ปาด ให้พอใกล้ๆกับเอ่อ ใกล้ๆกับท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางนะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าท่อมันเล็กนะครับ เอ่อมันมันเล็ก เอ่อกิ่งนี้มันเล็กมากนะครับ กิ่งแขนงนี้เล็กมาก เราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สักหนึ่งนิ้วนะครับ สักหนึ่งนิ้วก็พอนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ จะได้แผลมาแล้วนะครับนี่นะครับ ได้แผลมาแล้วนะครับ คือแผลของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ จากนั้นครับเราก็มาทำแผลต้น ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เรามาทำแผล ในการทำแผลเราก็มาทาบก่อนนะครับ ทาบระยะ นะเนี่ยครับ เรามากะระยะนะครับ ว่าประมาณไหนโอเคนะครับ เราก็มาดูว่าประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาทำแผลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย สูงไปหน่อยไหม อ่านี่นะครับ เห็นนะครับ เราก็ ใช้ มีดนะครับ ปาดขึ้นไป ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับไม่ยากนะครับใช้มีดโกนนะครับแผลจะได้ไม่ช้ำ เพราะมันจะคมหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแผล นี่นี่นะครับ ประมาณนี้แค่นี้เองเท่าๆกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปประกบกัน แล้วก็ใช้ผ้าเทปพันนะครับ อุปกรณ์ก็ใช้แค่นี่ครับมีดนะ มีดมีดมีดโกนหนวดนี่ครับหักครึ่งเสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็น ผ้าเทปนะครับผ้าเทปนี่นะครับผ้าเทป ติดตายางนะครับ คราวนี้เราเอามาเราก็เอามาประกบนะครับคราวนี้เราก็เอามาประกบ เอาแผลมาประกบกันนะครับนี่ ในตำแหน่งที่เรา กะไว้เมื่อกี้ นะครับให้ให้เขาตรงกันนะครับ ประกบให้ตรงกันแล้วก็ใช้ ผ้าเทปพันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะประกบนะครับปื๊ดอ่า โอเค เราก็เอาแผลมาประกบกัน เล็งให้พอดีนะครับนี่นะครับ แผลมาประกบกันแล้วก็พันเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่าแล้วก็พันเลยนะครับ ใช้ผ้าพันตายางนะครับผ้าเทป พันตายางที่เป็นม้วนๆนะครับอ่า แล้วก็พันเลยนะครับ พันจากล่างขึ้นบน ก่อนนะครับเพื่อกัน กันน้ำนะครับอ่า วิธีนี้ง่ายนะครับททุกท่านสามารถทำได้นะครับ บางท่านนี่เสียบยอดมาแล้วหลายครั้งเสียบข้าง กับต้นมาแล้วไม่ติดนะครับอยากจะได้ ต้นพันธุ์ก็ต้องใช้เงินนะครับ ซื้อ บางต้นก็พันกว่าบาทนะครับบางสายพันธุ์นะครับแพงมาก นะครับบางสายพันธุ์ก็สี่ห้าร้อยนะครับ แต่ท่านลองลองเอาวิธีนี้นะครับ เพาะเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เสร็จแล้วแค่ปาดนะครับ ปาดสองแผลเองนะครับปาดสองแผล แล้วก็ไปหา ต้นพันธุ์พื้นเมืองเอ้ยต้องไปหาต้นพันธุ์ดีนะครับ อ่าสวนที่ท่านรู้จักนะครับไปขอทาบเขานะครับ ไปขอทาบเขาเขาก็ให้อยู่แล้วนะครับหรือ อ่าเราอยากขยายเยอะๆงบเราน้อยเราก็ต้องไปซื้อนะครับ ซื้อต้นพันธุ์ดีที่เราชอบนะครับอ่า มาปลูกไว้นะครับมาปลูกไว้สักปีหนึ่งหลังจากนั้นก็ ลองมาทาบนะครับเอาต้น พื้นเมืองมานะครับ แล้วก็เอามาทาบอย่างนี้นะครับ สองเดือนนะครับสองเดือนเห็นผลเดือนแรกเราก็ มาบากเตือนก่อนนะครับลอกเปลือกออก นี่นะครับแป๊บเดียวเองนะครับแป๊บเดียวเอง ก็เสร็จนะครับมันไม่ยากเลยนะครับนี่ อ่านี่นะครับเราก็ได้นะครับนี่ได้แล้วนะครับหนึ่งต้น นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะได้แล้วอีกหนึ่งต้นนะ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นยังมันมีสามกิ่งแขนงได้แล้วสามต้น นะครับได้แล้วสามต้น ง่ายๆนะครับได้แล้วสามต้นง่ายๆ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับอีกหนึ่งคลิป ใช้ทุนน้อยนะครับหรือท่านที่มีงบน้อย ก็ลองเพาะเมล็ดทุเรียนนะครับหรือ ถ้าท่านไม่เพาะท่านก็ไปซื้อหานะครับต้น ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ก็ไม่เกินยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทก็ได้แล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ยี่สิบบาทต่อต้นนะครับซึ่งเขาเขาได้ชำใส่ถุงไว้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่ไม่ยังไม่เคยชมนะครับ ช่องคนเกษตรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ กิ่งข้างกิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ อ่าแล้วก็เราได้กิ่งแขนงทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกิ่งแขนงนะครับเราก็สามารถได้ ต้นพันธุ์ถึง หกต้นเลยทีเดียวนะครับนี่ท่านดูนะครับ กิ่งแขนงก็ต่อไปก็จะกลายเป็น ต้นพันธุ์ดีนะครับนี่ที่ท่านเห็นนี่นะครับ นี่คือกิ่งแขนงนะครับ นี่ นี่คือกิ่งแขนงนะครับต่อไปก็จะกลายเป็น ต้นพันธุ์ดีหมดเลยนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับว่าท่านลงทุนเพียง ห้าบาทนะครับเนี่ยหรือว่าบางท่านนี้ หาถุงเก่าๆมาก็ได้นะครับ เอาเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองมาเพาะไว้ นะครับ อาจจะศูนย์บาทก็ว่าได้เลยนะครับ ถ้าท่านซื้อมาก็ไม่เกินสามสิบบาทนะครับต่อต้น ถ้ากลางๆก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อต้นนะครับ แล้วเราก็ไปหาต้นพันธุ์ดีนะครับไปหาต้นพันธุ์ดีที่เราอยากจะได้นะครับ สำหรับต้นนี้ที่ผมมาทาบวันนี้นะครับก็เป็น ยาวลิ้นจี่นะครับซึ่งในตลาดช่วงนี้ก็ขายกันอยู่ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาทนะครับ วันนี้ผมทาบไปเจ็ดต้นนะครับ อ่านั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับท่านก็คำนวณดูนะครับว่า ปาก็ไปเท่าไหร่นะครับก็ เอามาเป็นแนวทางนะครับให้กับท่านที่ ต้องการประหยัดต้นทุนนะครับ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ เพราะว่าการเสียบยอด หรือว่าเสียบข้างนี้ หลายคนนะครับพยายามอยู่หลายรอบแล้วไม่ติด แต่ถ้าหากว่าท่านใช้วิธีนี้นะครับการันตีได้เลยว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่านก็สามารถได้ต้นพันธุ์ไปปลูกเหมือนกับคนอื่นๆแล้วก็ประหยัดต้นทุนได้หลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ท่านท่านดูนะครับ เจ็ดต้นวันนี้ถ้าเขาขายกันในตลาด สำหรับ ยาวลิ้นจี่นะครับต้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาทนะครับ อ่าแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหก ห้าพันหกร้อยบาทแล้วนะครับ สองเดือนนะครับต่อนับจากวันนี้ไปนะครับ อีกสองเดือนเราก็จะได้ต้นพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ทำการทำคลิปเรื่อยๆนะครับท่านได้ชมว่าขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ควั่นกิ่งนะครับควั่นกิ่ง ควั่นกิ่งตรงกิ่งพันธุ์ดีนะครับควั่นอย่างไรนะครับเพื่อเตือนนะครับพอพอเราทาบได้ประมาณหนึ่งเดือนเราก็มาควั่นกิ่งตรงนี้นะครับควั่นอย่างไร แล้วก็เลี้ยงต่ออีกหนึ่งเดือนก็รวมเป็นสองเดือนเราก็จะได้ต้นพันธุ์ดี นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ